แต่ปกติมันจะอยู่ที่หกสิบหรือห้าสิบผู้ชมแต่ถ้าได้หกสิบจะเป็นอะไรที่ พอเถื่อๆนั่นไง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชมผมบอกแล้ว
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปานอนจากช่อง PJ. TPE กิจกรรมเยี่ยมชมวันนี้นะครับกิจกรรมใหม่เข้ามาสองกิจกรรมชมนั่นก็คือกิจกรรมเติมปั๊บรับ ice wall ฟรีชมกับกิจกรรม ร้านค้าแห่งความมืดลดราคาสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมครับก็ คลิปนี้แจกบัตรแกหน้านะครับเม้น ยู ไอ ดี ไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้สุ่มเจอชื่อนะครับโอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมครับกิจกรรมแรกที่ผมจะมารีวิวผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรม ice wall ผู้ชมนี้ top up รับ ice wall น้ำแข็งฟรีผู้ชมครับคือ เอ่อหิมะโลหิตอ่ะ ตอนแรกผมว่ามันดูสวยผู้ชมตอนที่ผมมองในเนี้ยมันดูค่อนข้างสวยนะแต่มาดูจริงมันเหมือน ice wall ไฮโตะผู้ชมว่าภาพมันไม่ค่อยคมชัดนะครับ layer มันน้อยอะคือจริงๆออกแบบมาสวยมากแต่เพียงแต่ว่า layer มันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ผู้ชมมันดูแบบ จืดๆไปหน่อยนะ ไม่ค่อยเข้ม แต่ดูจากผ่านคลิปโอ้ดูจากผ่านหน้าจอที่ผมอัดคลิปมาก็เข้มอยู่ผู้ชมเพราะว่าผมปรับสีนะผู้ชมครับคือแต่นี้คือสีในเกมจริงๆที่ผมเห็นนะคือมันไม่ค่อยเข้มผู้ชมครับแต่สีในคลิปที่ทุกคนจะเห็นนะอาจจะเข้มและดูสวยใช่ป่ะ แต่สีจริงๆมันไม่ค่อยเข้มผู้ชมครับแต่ว่าก็เถอะผู้ชมเป็น ice wall ฟรีผู้ชมสำหรับสายเติมผู้ชมครับเพียงแค่เติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเม็ดขึ้นไปก็สามารถรับ ice wall ฟรีได้แล้วผู้ชมก็ ผมก็จะทำการเติมเพชรผู้ชมเพื่อรับ ice wall นี้ผู้ชมก็คือเติมเพชรตั้งแต่วันที่สิบแปดผู้ชมจนถึงวันที่ยี่สิบผู้ชมก็คือมีระยะเวลาประมาณสองวันเท่านั้นผู้ชมครับเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเม็ดสามารถรับ ice wall ฟรีไปได้เลยผู้ชมก็ ผมก็จะใช้บริการเติมเพชรผู้ชมเติมตรงผ่าน ยู ไอ ดี ผู้ชมครับจากเว็บขั้นเทพเหมือนเดิมผู้ชมครับก็ เว็บนี้นะครับถูกนะไม่โกงไม่เกรียนมีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยผู้ชมครับก็เติมเพชรสามร้อยเก้าเพชรผู้ชมใช้แค่แปดสิบหกบาทเท่านั้นสามารถรับ ice wall ฟรีไปได้เลยผู้ชม โอเคผู้ชมก็ใส่ ไอ ดี เข้าไปแล้วก็ รับผู้ชมครับเดี๋ยว อ่า อ่าเรียบร้อยผู้ชมผมเติมอะไรมาก็เข้าตัวทันทีผู้ชมครับแค่ใส่ ยู ไอ ดี แล้วก็กดเติมเลือกบริการที่เราต้องการใช้ผู้ชมทันทีที่เติมเครดิตเสร็จนะครับก็รับไปเลยนี่ครับ ice wall ฟรีผู้ชมครับก็ มัน ถ้ามองในคลิปมันดูสวยแต่ว่ามองในหน้าจอจริงๆแต่ไม่แน่ใจถ้าเป็นโทรศัพท์อาจจะมองแล้วสวยก็ได้ผู้ชมเพราะว่าโทรศัพท์อะความละเอียดของหน้าจอมันจะมากกว่าคอมนิดหนึ่งผู้ชมครับคือคอมผมไม่ละเอียดขนาดนั้นท่านผู้ชม ก็สวยดีผู้ชมสำหรับ ice wall นี้ก็ได้มาฟรีผู้ชมเป็นขอบน้ำเงินผู้ชมก็ไม่ใช่ของที่แรงมากอะไรผู้ชมสองวันเท่านั้นผู้ชมในการรับ ice wall นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็ รีบหน่อยนะผู้ชมครับก่อนที่ว่ามันจะหมดเขตก่อนเพราะว่า จะต้องเติมเพชรเพื่อมาเล่นกิจกรรมนี้เลยผู้ชมครับโอเคกิจกรรมต่อไปที่ผมจะมารีวิวผู้ชมนั่นคือกิจกรรม ร้านค้าแห่งความมืดผู้ชมครับนี่ครับรุ่นรับสิทธิ์ผู้ชมนี่คือชุดที่เข้ามาผู้ชมเป็นชุดเก่าแหละแต่ว่า หลายคนอาจจะอยากได้คุณผู้ชมครับก็จะมีชิ้นส่วนเออมีอย่างอื่นด้วยคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เราจะหมุนเพื่อรับสิทธิ์คุณผู้ชมสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายฟรีจะได้ถูกใช่ไหม เรามาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ แต่ปกติมันจะอยู่ที่หกสิบหรือห้าสิบคุณผู้ชมแต่ถ้าได้หกสิบจะเป็นอะไรที่ พอเถือๆนั่นไง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชมผมบอกแล้ว คือแบบถ้าเกิดเราเป็นสายเติมชมมันไม่ค่อยได้ถูก ปกติเป็นแบบว่าเป็นนโยบายชมของการขายแบบแต่ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นชมครับเคยเห็นชุดนี้ปะ เท่นะชุดนี้ ไม่เคยเห็นเลย มันน่าจะเคยเข้ามาครั้งแล้วชมแต่ผมไม่เคยเห็นมันเฉยผมแค่น่าจะไม่ได้เอาไว้ชม เสียดายที่เป็นชุดผู้หญิงอยากได้เป็นชุดผู้ชายส่วนชุดนี้ จริงๆผมอยากได้ชมครับคือผมอยากได้ชุดนี้มากนะแล้วเพราะว่ามันเป็นชุดที่มาในตู้ไดมอนด์แล้วตอนนั้นผมแลกไม่ทันแล้วมันก็ไม่กลับมาอีกเลยชมซึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่า ผมอยากได้ชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายผมนึกไม่ออกคุณผู้ชม แต่ว่าชุดมีราคามากคุณผู้ชมแต่ว่าผมอยากได้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมอยากได้ชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายแหละแต่คือผมอยากได้อยู่คุณผู้ชม ก็เลยว่าไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ซึ่งนี้ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยยี่สิบสี่เพชรจะได้เป็นชุดผู้ชายคุณผู้ชมส่วนลดตรงนี้ก็คือว่ามันจะไม่สามารถใช้ลดต่อได้คุณผู้ชมก็คือว่า ถ้าใช้แล้วลดตรงนี้ก็คือมันจะลดเลยคุณผู้ชมมันจะไม่ลดอีกคุณผู้ชมก็คือว่าเราสามารถใช้ส่วนลดตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมในการซื้อของคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็ ที่น่าสนใจก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อที่ว่าราคาถูกแล้วก็กล่อง skin ปืน ตัวนี้เดี๋ยวซีรีส์นี้มันมีอะไรดีบ้างคุณผู้ชมครับเหลือกล่องสิบสองเพชรเองคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือ มี พวกตั๋ว diamond แล้วก็กล่อง up level ปืนด้วยคุณผู้ชมก็ขอสลับนิดนึงเสียสิบเพชรเพื่อสลับ ยังไม่สลับนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอซื้อของก่อนแล้วค่อยสลับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสลับให้ดู ผมกำลังคิดอยู่ผมจะซื้อชุดนี้ดีไหมคุณผู้ชมผมอยากได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมอยากได้ชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายผมอยากได้อยู่วันก่อนผม นึกถึงเรื่องอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับว่าใส่ชุดไอ้นี่อัศวินเนี่ยแล้วมันเข้ากับ มันเข้ากับอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผม แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมอยากได้ชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชาย แต่ผมอยากได้อยู่ชุดทูตสวรรค์นะเซ็ตเกาะทูตสวรรค์อืม ซื้อไปก่อนแล้วกันผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย เฮ้ยลืมเปิดเสียง ว่าอยู่ผู้ชมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยผู้ชมโอเคครับซื้อไปหนึ่งเซตผู้ชมเมื่อเราซื้อเนี่ยผู้ชมครับถ้าเกิดเราจะซื้อชุดตรงนี้ได้ผู้ชมเราต้องใช้เงินในตรงนี้ผู้ชมให้ถึงแปดร้อยกันผู้ชมคือต้องใช้ถึงขั้นต่ำยิ่งเราได้เปอร์เซ็นต์ในการส่วนลดเยอะเรายิ่งต้องใช้ขั้นต่ำเยอะผู้ชมครับก็คือง่ายว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์เราลดเยอะขั้นต่ำเนี่ยมันจะยิ่งแพงผู้ชมครับเพื่อที่แบบว่าจะให้เราอ่ะในการแบบว่าซื้อชุดนี้เอ้ยไม่ขั้นต่ำจะยิ่งถูกผู้ชม เพื่อให้เราในการใช้แบบว่าใช้ขั้นต่ำในการซื้อชุดนี้ผู้ชมครับก็ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียสิบเพชรก็คือซื้อสินค้าสักหนึ่งชิ้นผู้ชมเราก็สามารถสลับได้แล้ว ทีนี้ผมจะขอสลับไปอีกฝั่งผู้ชมว่ามีอะไรบ้างหน้านี้ โอเคผู้ชมมีกล่อง skin ปืน อ่ามีชุดผู้ชายมาด้วยคุณผู้ชม จำไม่ได้เอามาตอนไหนคุณผู้ชมแต่ว่าก็สวยอยู่นะ โดยรวมผมว่ามันก็สวยอยู่คุณผู้ชมมันดูแบบมันดูสวยนะแต่ว่า ผมอยากได้ชุดนี้มากกว่าคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าอยากได้เพราะอะไร แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างผมจำไม่ได้ว่าผมอยากได้ชุดนี้เพราะอะไรบางอย่างคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ทันที่จะเอาไว้คุณผู้ชมผมก็เลยอยากได้ชุดนี้ไว้คุณผู้ชมตอนเนี้ยณตอนนี้นะ แล้วก็กล่องอัพปืน ผมอัพ สกากับ เอ เค ถึงเลเวลหกแล้ว ปืนต่อไปที่ผมเล็งจะอัพผมอยากอัพ ยู เอ็ม พี มากกว่าแต่ตอนเนี้ยในนี้มีแค่กล่อง ลูกซองกับกล่อง เอ็ม พี ศูนย์ ซึ่งของที่มีประโยชน์แล้วก็กล่องเอ่อ เอ็ม แปด แต่ว่าที่ผมเล็งอยากอัพเลยผมอยากอัพ ยู เอ็ม พี เพราะผมใช้ ยู เอ็ม พี บ่อยสุด แล้วก็ลูกซองมัน เลเวลหกมันแค่เอ่อ skill ในการเจาะ ice wall ซึ่งซองมัน มันเจาะ ice wall มันไม่เหมาะเอามาเจาะ ice wall ชมครับการเอามาเจาะ ice wall นี่คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่ค่อยคุ้มชมกับการเจาะ ice wall นะมันแบบค่อนข้างที่แบบว่าไม่โอเคเลยชมครับสำหรับซองนั้น ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีถ้าเกิดนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชร แต่พูดถึงว่ามันถูกชมเหลือสิบเจ็ดเพชรจากปกติกล่องละห้าสิบเพชรชมถือว่าถูกอยู่ แต่ว่าชุดนี้ผมขอไว้ก่อนแล้วกันชมผมไม่แน่ใจว่าผมอยากได้ชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชาย แต่ว่ามันลดราคาแล้วก็ถึงมันจะลดไม่เยอะก็เถอะชมก็ดีกว่าซื้อราคาเต็มชมก็จะเก็บไปก่อนชมแล้วก็ จริงๆตัวปืนตัวอะไรเงี้ยผมก็อยากได้ไว้ชมเพราะว่ามันเอาไว้ทำคลิปต่อได้หรือว่าไว้สุ่มปืนในเที่ยวหน้าได้ชม แต่ว่ามันพอสะสมได้อยู่ตอนนี้เอาเป็น ไอ้นี่ก่อนแล้วกันชม เผื่อไว้อัพชมเพราะว่าของที่ ใช้อัพได้มันต้องใช้เยอะ กดผิด กดผิด โอเคผู้ชมซื้อของที่อัพแล้วสลับกลับมาหน้าเดิม ซื้อหินอัพแม่งไว้ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเผื่อ ส่วน เอ เค ผมไม่อัพต่อแล้วผู้ชมผมพอแล้วผมเข้าแค่เลเวลหก อันนี้ก็กดผิดอีก มันดีนะว่าร้านค้าเนี่ยมันลดราคาจริงผู้ชมมันลดราคาลงได้พอสมควรแต่ปืนนี้กล่องนี้มันกล่องปืนอะไร เปิดดูผู้ชมครับอ้าได้ถามว่ามันหนึ่งกระบอกคือปืน อ๋อ ยู เอส พี ผู้ชมครับเป็น skin ปืน ยู เอส พี บวก damage หนึ่งแล้วก็แม่นยำหนึ่งโอ้ได้ถาวรด้วย แจ่มยม มี Barrett ด้วย Barrett ในอัตรายิงหนึ่งจอก่อนหนึ่งแต่ snipe มันสับไม่ได้แล้ว Barrett อัตรายิงหนึ่งไม่น่าช่วยอะไร มีปืนอะไรอีกอ่าได้ ได้อะไรอะ อัตรายิงหนึ่งลดความเร็วเออเพิ่มความเร็วในการ reload เหรอ หนึ่งผู้ชมตัวนี้ ถาวรผู้ชมครับแต่ว่า เอส วี ดี เหมือนผมจะมี skin ดีๆกว่านี้อยู่แล้วผู้ชม ก็เลยไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ผู้ชมครับก็ นะ ตัวไหนอีกดีที่น่าสนใจ เอ เค มังกร ไม่อยากอัพต่อแล้วไม่อยากเอาถึงเลเวลเจ็ดผู้ชมเพราะว่ามัน ผมคิดว่าเลเวลเจ็ดมันก็แค่ท่าผู้ชมผมไม่อยากได้ท่า ผมอยากได้ปืนที่สามารถใช้งานได้จริงมากกว่า สำหรับผมท่าไม่ค่อยสำคัญคุณผู้ชมครับสำคัญที่ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ส่วนพวกตัว diamond พวกตัวอะไรก็น่าสนใจคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เอาดีกว่าเที่ยวนี้ผมซื้อเยอะคุณผู้ชม ส่วนชุดนี้ไม่ซื้อคุณผู้ชมไม่อยากได้เฮ้ยแต่เดี๋ยว อืมกางเกงมันดูน่าสนใจนะ เออดูน่าสนใจคุณผู้ชมแต่ไม่ซื้อคุณผู้ชม <laughs> พอแล้วคุณผู้ชมเราใช้เพชรไปเยอะแล้วคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับคือกิจกรรมที่เข้ามาเราต้องมาลุ้นเอาถ้าเกิดน้องดวงดีอะน้องจะได้แบบว่า คือส่วนลดที่มันเยอะคุณผู้ชมแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ได้ส่วนลดที่น้อยๆหน่อยนะครับแบบผมเนี่ยแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นสายเติมจะได้ส่วนลดน้อยเหลือคุณผู้ชมครับเมื่อเราใช้เพชรคุณผู้ชมซื้ออะไรก็ได้อย่างเนี้ยจนขีดตรงนี้คุณผู้ชมเราใช้ปริมาณเพชรเท่าที่เขาบอกได้แล้วเราจะสามารถซื้อชุดพิเศษหรือว่าชุดมาเฟียเนี่ย ทั้งสองชุดนะคุณผู้ชมชุดใดชุดหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ว่าเราถ้าเกิดของผู้ชายต้องทำต้องใช้เพชรหน้านี้แปดร้อย ของผู้หญิงก็ต้องใช้เพชรหน้านี้เจ็ดร้อยคุณผู้ชม เราจะสามารถซื้อชุดนี้ได้ในราคาห้าร้อยยี่สิบสี่เพชรหรือว่าตามจำนวนราคาที่เราได้คุณผู้ชมถ้าเกิดน้องได้ส่วนลดเยอะ ชุดนี้ก็จะถูกลงคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะถูกถูกถูกหมดเลยนะครับแต่ผมได้ส่วนลดแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมก็โอเคละแค่นี้ก็พอแล้วคุณผู้ชม ส่วนที่ผมไม่ซื้อพวกกล่องมังกร up level มังกรหรือกล่อง up level SCAR คุณผู้ชมเพราะว่าเออ ผมอัพจนถึงเลเวลหกแล้วซึ่งผมมองว่าเลเวลหกมันเป็นเลเวลที่โอเคแล้วกับขีดความสามารถของมันส่วนเลเวลที่มากกว่านี้ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้แบบ ท่าทางคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้ท่าทางเท่าไหร่คุณผู้ชมผมอยากได้แค่ปืนที่มันใช้ได้งานจริงนะครับ แล้วก็ถือว่าผมดวงดีคุณผู้ชมวันนี้ที่ผมได้ อันนี้มาคุณผู้ชมก็คือว่าได้มาสุ่มเนี่ยแล้วก็ได้เป็นพวก อ่าไปไหนวะ เออทอมสันไม่ใช่ไหม ได้เป็น skin ปืนคุณผู้ชมตัวนี้มาคุณผู้ชมเพราะว่าตัวที่ผมใส่อยู่มันไม่มี stack คุณผู้ชมส่วนตัวเนี้ยมันมี stack ขึ้นมา damage หนึ่งคุณผู้ชมอย่างน้อยมันก็ โอเคคุณผู้ชมดีกว่าตอนแรกๆนะที่ว่าดีกว่าถือมี damage คุณผู้ชมบางทีแบบตาแรกเนี้ยเผื่อซื้อปืนไม่ทันหรือว่า เอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันจะมีปืนคู่ด้วยถ้าเป็นปืนเนี้ยก็เลยว่ามันก็โอเคคุณผู้ชมครับนั่นแหละก็เลย ซื้อไว้คุณผู้ชม ประมาณนั้นนะครับ กิจกรรมที่มีก็น่าจะมีเท่านี้คุณผู้ชมหมดแล้วกิจกรรมนะครับส่วนตรงนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมไปไล่ทำมาแล้วเหลือแค่แต่ login กับเล่นให้ครบเวลาคุณผู้ชมนี้ผมน่าจะปั๊มแป๊บเดียวคุณผู้ชมสำหรับเล่นครบเวลาก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้แจกบัตร Garena คุณผู้ชมครับก็อย่าลืมเม้นต์ ยู ไอ ดีด้วยแล้วเดี๋ยวตอนเย็น ผมจะมาประกาศผลผู้โชคดีคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่กดติดตามอาจจะรันไม่เจอชื่อคุณผู้ชมตามนั้นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ